จับทางจีนโดยสันติตั้งรพีพากร ตอนโลกชนะ โลกชนะสีจิ้นผิงจับมือโจ ไบเดนไม่ต่อสู้เชือดเฉือนกันไปมา การพบปะเจรจาอย่างเป็นทางการระหว่างผู้นำประเทศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดระหว่างประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและประธานาธิบดีโจ ไบเดนโดยภาพรวมคือสหรัฐยอมรับสถานภาพของจีนพร้อมที่จะร่วมกับจีนบริหารจัดการปัญหาระหว่างสองฝ่ายกับปัญหาระดับโลกในฐานะประเทศใหญ่ที่มีความรับผิดชอบสูงก็เมื่อจีนแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนเสมอมาแล้วว่าจะอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องของประวัติศาสตร์ ยินดีร่วมกับทุกฝ่ายบุกเบิกเส้นทางไปสู่อนาคตร่วมกันคัดค้านการตั้งกลุ่มเลือกข้างต่อสู้เชือดเฉือนกันไปมาไม่สอดคล้องกับการขับเคลื่อนประวัติศาสตร์สิบปีข้างหน้าจะพิสูจน์ถึงสัจธรรมข้อนี้ชัดเจนหากผู้นำสหรัฐยึดมั่นปฏิบัติตามข้อตกลงในครั้งนี้มันจะเป็นความพยายามที่ประวัติศาสตร์มอบให้โดยมีระบอบสังคมนิยมแบบจีนที่แข็งแกร่งมาเป็นหลักค้ำยันการพบปะเจรจาอย่างเป็นทางการระหว่างสองผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ซานฟรานซิสโกเมื่อในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนับเป็นชัยชนะของคนทั้งโลกทั้งประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและประธานาธิบดีโจไบเดนได้ตกลงดำเนินนโยบายประสานผลประโยชน์ร่วมระหว่างจีนกับสหรัฐส่งเสริมความร่วมมือและติดต่อไปมาหาสู่กันมากขึ้นขณะเดียวกันลดความขัดแย้งที่มีโดยไม่จำเป็นให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางสหรัฐจะเลิกแสดงท่าทีขัดขวางการรวมชาติของจีนในกรณีไต้หวันเพื่อเปิดทางให้แก่ความร่วมมืออื่นๆที่จำเป็นต่อสหรัฐยิ่งไม่ต้องพูดถึงในเรื่องของการแยกตัวทางเศรษฐกิจที่สหรัฐจะต้องพึ่งพาจีนแม้จะยังแสดงความเหนือกว่าด้านเทคโนโลยีบางประเภทก็ตามโดยภาพรวมคือสหรัฐยอมรับสถานภาพของจีนพร้อมที่จะร่วมมือบริหารกับจีนจัดการปัญหาระหว่างทั้งสองฝ่ายกับปัญหาระดับโลกในฐานะประเทศที่ใหญ่มีความรับผิดชอบสูงซึ่งเป็นสิ่งที่จีนชี้ทางมาให้เป็นลำดับก็เมื่อจีนแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนเสมอมาแล้วว่าจะยืนอยู่บนเส้นทางความถูกต้องของทางประวัติศาสตร์ยินดีร่วมมือกับทุกฝ่ายบุกเบิกเส้นทางไปสู่อนาคตร่วมกันคัดค้านการตั้งกลุ่มเลือกข้างต่อสู้เชือดเฉือนกันไปมา ซึ่งเป็นความคิดตกขอบไม่สอดคล้องกับการขับเคลื่อนประวัติศาสตร์จีนชี้ชัดแล้วว่าทุกอย่างมันกำลังเปลี่ยนแปลงไปตามการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในรอบร้อยปีทุกฝ่ายต้องเร่งปรับตัวเองให้พร้อมประสานกับความแสวงหาความร่วมมือระดับนานาชาติที่มุ่งไปสู่การสร้างอนาคตร่วมกันความมั่งคั่งและทันสมัยร่วมกันเพื่อมนุษยชาติทั้งผิวโลกและนอกโลกสิบปีข้างหน้าจะพิสูจน์ได้เห็นสัจธรรมข้อนี้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นหากผู้นำสหรัฐยึดมั่นปฏิบัติตามข้อตกลงที่ซานฟรานซิสโกในครั้งนี้ทว่าโอกาสที่ฝ่ายสหรัฐจะบิดพลิ้วเฉยๆก็มีมาก เพราะการเมืองภายในของพวกเขาเละเทะแตกแยกการดำเนินนโยบายที่ไม่นิ่งแกว่งไปแกว่งมาตามวิกฤตเฉพาะหน้าซึ่งฝ่ายจีนตระหนักดีและเตรียมพร้อมที่จะรับมือ และตบหน้าตบหลังให้ฝ่ายสหรัฐเดินไปบนแนวทางที่ถูกต้องเพื่อผลประโยชน์โดยรวมของมวลมนุษยชาติ จีนยึดมั่นในทิศทางประวัติศาสตร์และให้ผลประโยชน์กับมวลมนุษยชาติเดินหน้าไปบนเส้นทางความแข็งแกร่งให้ตนเองผลสำเร็จที่เกิดขึ้นอย่างไม่ขาดสายไม่เพียงเพิ่มอำนาจต่อรองของตนเท่านั้นแต่มันคือหลักประกันพื้นฐานของสันติภาพและการก้าวหน้าของสังคมโลกโดยรวมพวกเขาจึงไม่ละความพยายามที่จะดึงสหรัฐและประเทศต่างๆทั่วโลกเข้ามาร่วมวงสร้างอนาคตร่วมกันมันเป็นความพยายามที่ประวัติศาสตร์มอบให้โดยมีระบอบสังคมนิยมแบบจีนที่แข็งแกร่งมาเป็นหลักค้ำยัน ไขคำจีน อิง ชนะ สืบจากข่าวรายงาน